ดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนใน 3 กลุ่มนี้ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรวจสอบเช็คสิทธิ์กันหรือยังคะ วงเงินที่จะจ่ายเข้าให้วันนี้นะคะ ซึ่งกรมบัญชีกลางได้มีการดำเนินการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้แล้ว กดเป็นเงินสดใช้ได้ด้วย แล้วก็สะสมใช้ได้ด้วย วงเงินที่จ่ายคือได้รับตั้งแต่ 600 บาทจนถึง 1,000 บาทเลย คุณผู้ชมในกลุ่มไหนได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินบ้าง วันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีพร้อมๆกัน เงินเข้าแล้วอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินค่ะ หากชื่นชอบ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ ป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยาย วันนี้เงินเข้าแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมใน 3 กลุ่มนี้ ซึ่งกลุ่มแรกนะคะ เป็นในส่วนของผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุนะคะ ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินด้วยวงเงินแบบขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาท อายุ 60 ปีถึง 69 ปี ได้รับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปี ได้รับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปี ได้รับอยู่ที่ 800 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไปได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของน้องๆ หนูๆ ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดของกรมกิจการเด็ก กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ วันนี้เงินก็ถูกโอนตรงเข้าในส่วนของบัญชีผู้ปกครองที่ได้รับสิทธิ์ 600 บาทด้วยเช่นกัน อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์นะคะ ผ่านบัญชีธนาคาร ผ่านเว็บไซต์เงินเด็ก หรือว่าผ่านเว็บไซต์ของกรมกิจการเด็กก็ได้ค่ะคุณผู้ชม เงินเข้าแล้วค่ะ กลุ่มสุดท้ายก็คือการจ่ายเงินผู้พิการนะคะ เบี้ยผู้พิการนะแบ่งการจ่ายเงินออกเป็น 2 กลุ่ม ถ้าหากผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการของทางพม.นะคะ อายุต่ำกว่า 18 ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 800 บาท ซึ่งวันนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยมาจริงจ่ายจริงตามนัดค่ะ ผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดโอนตรงเข้าบัญชีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เงินเข้าแล้วค่ะ ในส่วนของเดือนถัดไปก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินแบบนี้ไม่มีสะดุด เพราะว่ามีการอนุมัติกรอบวงเงินออกมาแล้วกว่า 2.2 หมื่นล้านบาทนั่นเองค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ